รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย photohut group เข้าใจกล้อง รู้ใจคุณ ปราสาทสัจธรรมเป็นปราสาทไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งเกิดจากพลังศรัทธาในการสร้างสรรค์งานศิลปกรรมที่วิจิตรงดงาม ราวกับอยู่บนสวงสวรรค์ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนั้นไม่ควรพลาด หากได้เดินทางมาที่พัทยา ปราสาทแห่งนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการก่อสร้างที่น่าอัศจรรย์ เพราะว่าเขาไม่ใช้ตะปูในการก่อสร้างแม้แต่ตัวเดียวเลยค่ะ หากแต่ใช้ระบบการเข้าเดือยไม้แบบไทย หรือใส่สลักไม้ตามภูมิปัญญาโบราณ แกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรงดงาม ทั้งภายนอกและภายใน
มาถึงมุมนี้ค่ะอาจารย์น้องนายคะเราจะมีอีก
ครับ
ค่ะ
หนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจค่ะคือด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะคะด้านบนก็จะเป็นหลังคาพรมสีหน้าค่ะยอดหลังคาจะมีพรมสีหน้าอยู่เห็นไหมเอ่ย
ค่ะ อ๋อเห็นแล้ว
นี่เลยคือจะเป็นจุดที่เห็นเด่นชัดมากของฝั่งทิศตะวันตกต้องบอกว่าทุกจุดมีความหมาย
อลังการ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ก็มีความหมายเหมือนกันตรงนี้เนี่ยมีความหมายถึงการเป็นเรียกว่าเป็นคุณธรรมของผู้ปกครอง
ความหมายว่าไงครับ อือฮึ
ที่ยิ่งใหญ่คือต้องบอกว่าการจะเป็นผู้ที่ปกครองคนได้เนี่ยจะต้องมีพรหมวิหารธรรมสี่
พรหมวิหารสี่
มีอะไรบ้างอาจารย์ทราบไหมคะเมตตา
มีอะไรบ้าง เมตตา
กรุณา
กรุณา
มุทิตาอุเบกขาถูกต้องนอกจากนี้ค่ะมองจากจุดนี้ขึ้นไปด้าน
อุเบกขา ครับ
ค่ะ
บนเลยนะคะอาจารย์กับน้องนายคะก็จะมีมุกอยู่สี่ด้าน
ค่ะ
อืมจริงด้วย
ค่ะ
ก็จะมีความหมายในแต่ละด้านเหมือนกัน
ครับ
ในด้านแรกนะคะก็คือเทวดาถือดอกบัวนะคะเ
ค่ะ
ครับ
ป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามจากคำสอนของศาสนาค่ะส่วนด้านที่สองนะคะเป็นเทวดาอุ้มเด็กจูงคนชราหมายถึงหน้าที่ในการดำรง
ค่ะ
เผ่าพันธุ์
เผ่าพันธุ์ใช่ดำรงเผ่าพันธุ์
ของมนุษย์นั่นเองนะคะแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเห็นสองฝั่งเหมือนกันนะคะเริ่มจากฝั่งทิศตะวันตกฝั่งนี้ก็จะเป็นเทวดาที่มีนกพิราบเกาะแขนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้จะหมายถึงความหน้าที่ในการรักษาความอุดมสมบูรณ์รวมไปถึงการรักษาสันติสุขของโลกเพราะนกพิราบเนี่ยแสดงถึงสันติสุขอยู่แล้ว
อ๋อ สันติสุข
สันติสุข
ใช่ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ฝั่งตะวันออกฝั่งนู้นนะคะอยู่ด้านนู้นก็จะมีเทวดาถือพระคัมภีร์พระคัมภีร์เนี่ยเป็นที่บ่งบอกถึงศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามนะคะมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ในการสืบทอดปรัชญาทางศาสนานั่นเองนี่ก็เป็นความหมายของมุกแต่ละด้าน
สันติภาพ อืม อืม
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้ว
แล้วท้ายสุด
ยอดบนสุดเลยนะคะก็เป็น่
ใช
เทวดาทรงม้า
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อดีกว่าค่ะ
โอเค
ถอยมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าปราสาทศิลธรรมเนี่ยเป็นปราสาทที่ทำด้วยไม้ที่เรียกว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะ
ค่ะ ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะอาจารย์คะ
ในที่สุดในโลก
เพราะฉะนั้นแบบค่อนข้างอลังการมากเพราะฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องเก็บให้ได้หมด
มาก ใช
พอเก็บให้ได้หมดเนี่ยขนาด
่
ค่ะ
ผมใช้เลนส์ 9-18 ซึ่งวันนี้เราใช้ Olympus PEN EP5 เนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
9-18 นี่ก็เรียกว่าเป็นเลนส์มุมกว้างมากแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยหมดเลยยังต้องเดินถอยหลังมา
วงกว้าง
อืม
พอสมควร
ต้องถอยออกไปพอสมควร
พอถอยหลังเนี่ยมุมเนี่ยก็จะได้เก็บได้หมดละ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คือท้องฟ้าไม่ค่อยสวยตอนนี้เพราะว่า
ค่ะ
อืม
พระอาทิตย์อยู่บนหัวเลยก็คือเที่ยงละ
เหนือหัวพอดีเลยช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงก็จำเป็นที่เราต้องอาศัย สิ่งรอบข้างเนี่ยมาเป็นพ็อปเช่นอาจจะ
อย่างอื่น
มีนกพิราบด้วย
เป็น บริเวณพื้น
พื้นต้นไม
คือ
บริเวณต้นไม้ซ้ายขวาเอามาเข้ามาเป็นกรอบเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว
้ ค่ะ
อืม
ทีนี้เราอาศัย
แล้วอาจารย์ปรับสีด้วย
แล้วเราอาศัยเรื่องของการใช้ฟิลเตอร์คือกล้องตัวนี้มันมี art ใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็ใช้ art ที่เป็น dramatic tone เลย
แน่
อืม
ได้ความขลังมาเพิ่มไหมคะอาจารย์
ความขลัง เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษาสัจธรรมใช่ไหมเ
ค่ะ
ค่ะ
กี่ยวข้องกับเรื่องของ
ศาสนา
ศาสนานะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใส่เข้าไปให้เกิด
ค่ะ
มีความขลัง
ค่ะ
ก็ช่วยได้ทำให้ภาพสวยขึ้น
จะได้จะได้
ทีนี้เดี๋ยวเราเดินมุมอื่นๆต่อ
ไป
นะ
ถ่ายกันต่อค่ะ
โอเค
สนับสนุนโดย บัตร photohut Visa Card เติมความสุขเรื่องกล้องในบัตรเดียว
หนังสือ Photo Story Volume 2 ตอนสะพายกล้องท่องเที่ยว
ที่นี่เขาก็มีบริการนั่งช้างด้วยนะ
อาจารย์นอกจากช้างหนูเห็นมีนั่งม้าด้วย
โอ้โห
ใช่เห็นนั่ง
อ่ะ
จริงเปล่า
มา
จริงค่ะมีม้าด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่านั่งช้างชมปราสาทสัจธรรม
ใช่
เท่ไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
เท่เท่เท่เรียก
ค่ะ
ครับ
ว่าได้รับความรู้สึกแบบว่ามาประเทศไทยอย่างแท้จริง
ใช่เพราะความจริงเวลาจะมาถ่ายภาพเนี่ยเราก็ต้องเดินรอบ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้มุมที่หลากหลาย
อืม
ใช่
ทีนี้ถ้าขี้เกียจเดินก็นั่งบนช้างได้
นั่งช้างถ่ายรูป
ช้างเอาแต่ก็จะโยกเยก
ก็เป็นความคิดที่ดีแต่ว่าเดี๋ยวก็จะจัดมุมลำบาก
ใช่ค่ะ
พอบอกว่าให้ช้างหยุดไม่ยอมหยุดจะเอามุมเนี้ย
มันที่สูงไหมอีกอาจารย์
เพราะนั้นเดินดีกว่า
เดินเอาละกัน
จะเห็นว่าการใช้เลนส์มุมกว้างทำให้เราสามารถเก็บภาพได้กว้างแล้วก็มีมิติที่แตกต่างออกไปเห็นไหมเราสามารถ คือถ้าเราถ่ายจี้ใกล้ๆเนี่ยวัตถุที่อยู่ใกล้จะชิ้นใหญ่ นะและดูแบบมีมิติที่ผิดเพี้ยนนิดนึงแต่ว่ามันเจตนาทำให้ภาพมันน่าดูขึ้น
ว้าว สวยมากอลังเวอร์
ครับ คือ
มุมนี้เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจจะสังเกตว่ามีเทพเทวดาอยู่หลายองค์เลย
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ละองค์ก็จะมีเป็นเรียกว่าเป็นเทพประจำวันเกิดละกัน
ค่
อ๋อ
แล้วเขามี
ะ
มี
เป็นคำกรด้วยนะเมื่อกี้เราแอบไปดูกันมา
พระอาทิตย์
อ่
ครับ
ว่ากันทีละวันเลยละกันค่ะ
า
ครับ
เริ่มจากพระอาทิตย์ก่อนเขาบอกว่า
โอเคค่ะ
ครับ
ดูยศศักดิ์อัครฐานให้ดูวันอาทิตย์
อ๋อเหรอ
ดูรูปจริตให้ดูวันจันทร์
ค่ะส่วนให้ดูกล้าขยันให้ดูวันอังคาร
อืม
ค่ะดูอ่อนหวานให้ดูพุธ
อืม
ค่ะแล้วก็ดูปัญญาบริสุทธิ์ให้ดูพฤหัส
อ๋อ ครับแล้ว
ดูโภคสมบัติให้ดูวันศุกร์ค่ะ
แต่ถ้าดูโทษทุกข์เนี่ยให้ดูวันเสาร์อาจารย์เกิดวันอะไรคะ
อ๋อ โอ้ วันศุกร์ครับ
วันศุกร์โภคสมบัติ
โอ
อ๋อ
้ ยของหนูเป็นคนอ่อนหวาน
อ๋อ
ของน้องนายนี่โอ้โหยศศักดิ์อัครฐานอาจารย์นาย
ในวันอาทิตย์
ต้องครบเอาไว้นะ
สา ต้องพกเอาไว้
น่า
ต้องเกาะเอาไว้ให้ดีอาจารย์ด้วยนะคะหนูมีแค่ความอ่อนหวานอย่างเดียว
ครับ เอ
ค่ะเมื่อ
อ
ว่าแต่ว่า
กี้อาจารย์ไปถ่ายรูปมา
ใช่
ใช่วันนี้เรามาถ่ายเอาตอนเกือบเที่ยง
ค่ะ
นั่นหมายว่าฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะสีออกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ค่ะ
ฟ้าใหญ่เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องเอากล้องมาช่วย ทำให้สีสันเนี่ย จัดจ้านขึ้นแล้วก็จังหวะที่บางทีเราถ่ายไปเนี่ย
ค่ะ
ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างสว่างมาก
ค่ะ
ทีนี้บริเวณที่เป็นปราสาทเนี่ย
จะมืด
ถ้าเราถ่ายปกติเนี่ยปราสาทจะมืด
ค่ะ
แล้วปราสาทเนี่ยมีสีค่อนข้างทึมๆนะ
ใช
อื่ม
เพราะนั้นเราอาจจะต้องใช้ให้กล้องช่วยอย่างกล้องตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัว EP5 ของ Olympus Pen เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีโหมดหนึ่งที่เอาแบบง่ายๆเลยคือโหมด Art นะเราหมุนไปที่โหมด Art นะครับ
โหมด art
อา
ค่ะก็คือซีนป่ะคะ
Art นะโหมด Art เนี่ย
อ๋อโหมด art
นะครับ ART Art เลย
ค่ะ ค่ะ
พอโหมด Art ปั๊บเนี่ยจะเห็นว่าที่หน้าจอเนี่ยมี Art หลายตัว นะ
อืม
ก็จะมี Art Pop Art มี Soft
ค่ะ
Focus อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเลื่อนมาที่ตัวนี้เลยผมใช้ตัวนี้ตัว Dramatic
Dramatic Tone
อื
Tone
ม
ค่ะ
คือพอเปลี่ยนเป็น Art Dramatic Tone หรือ Art 10เนี่ยมันจะช่วยขับเร่งให้มีสีสันที่แปลกตาขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
บริเวณที่มืดมันจะสว่างขึ้นมาด้วย
ค่ะ
นะ
อืม
ปราสาทเนี่ยปกติถ้าถ่ายปกติข้างในจะมืดๆบางทีจะ
ค่ะ
ค่ะ
ดึงรายละเอียดมันออกมานะครับให้ dramatic
อืมเหมือนเป็นภาพนูนออกมาเลย
dramatic คือหมายความว่าเกินจริง
ค่ะ
โอเวอร์เกินจริง
แต่เกินจริงแต่ว่าก็เหมาะกับการถ่ายปราสาทสัจธรรม
ก็ดูสวยดี
ค่ะ
เพราะมันดูแบบอลังการดูแบบขลังี
ดูขลังด ค่ะ
นะครับดูเก่าๆนะ
อ่าใช่
ก็เลยใช้อันนี้ง่ายที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราใช้อันนี้ปั๊บเนี่ยอยู่ด้านนอกเนี่ยผมก็จะใช้เลนส์ตัว 9-18 ซึ่งเป็นเลนส์
ค่ะ
ค่ะ
มุมกว้างเป็นหลักเพื่อจะเก็บภาพให้ได้หมด แต่ตรงจุดไหนที่เราต้องการเน้นเราก็เข้าไปลึกๆเลยเจาะเข้าไปแล้วก็จี้เข้าไปเลยนะเพื่อให้ได้มุม
อ๋อ เข้าไปใกล้ๆเลย ค่ะ
นะที่แปลกตาออกไปอย่างที่เราพยายามทำอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พอเข้ามาด้านในปั๊บผมก็เปลี่ยนเป็นเลนส์ตัว 75 มม. นะ
ค่ะ
ค่ะ
f1.8 ที่เมื่อกี้เราสาธิตให้ดูแล้วแล้วเปิด
ค่ะ
ค่ะ
f1.8
ค่ะ
นะก็จะได้ภาพที่แบบเน้นตัวประติมากรรมตัวรูป
ค่ะ
เน้นรอยแกะสลักให้แบบ
ปั้นตัวอะไรเงี้ย ให้มันขึ้นมาแล้วด้านหลังเบลอเอาออกไป
ชัดขึ้นมา ค่ะ
แต่ยังคงใช้ art ที่เป็น dramatic tone อยู่
ก็คือช่วยกันไปด้วยเพราะว่าข้างในมันค่อนข้างจะมืดนะคะ
ง่ายๆแค่นี้เอง
ง่ายๆแค่นี้เอง
แค่นี้
แค่ปรับ art ให้เป็น dramatic
เราไปหามุมอื่นถ่ายรูปต่อ
ใช่
ค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นะครับ ครับ
สนับสนุนโดย แบตเตอรี่คอมมี่ขุมพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
อาจารย์คะ หนูมีมุมยอดฮิตอยู่มุมนึงอยากให้อาจารย์ถ่ายรูปให้ด้วย
อ๋อเหรอจริงป่ะ
ใช่ตรงนู้น
อ่า ข้างหลังเอาสวยดีนะ
อาจารย์ว้าว ค่ะนี่แหละค่ะอาจารย์คะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวบางทีมาเที่ยวพัทยาจะไปแต่ทะเลจะไปแต่สถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนใช่ไหมคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาที่นี่เป็นฟาร์มแกะที่แรกเลย
ครับ นะ กลางวัน หรือเย็นๆก็มา
ใช่ ก็มากันได้นะคะ ที่นี่ก็เป็นไร่แกะต้องบอกว่าเป็นฟาร์มแกะที่แบบกว้างมาก แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากเขาจัดสถานที่ไว้เยอะนะคะ
ใช่ ครับ
หิวกันหรือยังคะ
อยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวนายมีเมนูเด็ดด้วย
จริงป่ะ
จริงเปล่า
เดี๋ยวนายพาไปรับรอง
เอาจริงเปล่ามีอย่างที่ต้องการเลยเหรอ
ใช
โอเค่งั้นไป
งั้นไปกันเลยดีกว่า
ไปเลย
แต่จะบอกว่าที่นี่นะคะอาจารย์เป็นฟาร์มแกะที่แรกของพัทยา
ครับ
โอ
เลยนะคะ
อื
มีที่นี่เท่านั้น้นะคะ
ม
ที่เดียวแล้วก็เป็นที่แรกโอเคแปลว่าตอนนี้เราเริ่มจะหิวกันแล้วนะ
ค่ะ หิวแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ย
ใช่
ค่ะ
มีเมนูเด็ดมาแนะนำ
ค่
ว่ามีอะไรบ้า
ของอาจารย์ก็จะ
ะ
งว่ามา
เป็น Fish and Chips ค่
อันนี้เป็นป
ค่ะ
ะ
ลา
เป็นปลาค่ะ
โอเค
แล้วของพี่ออมก็จะเป็น pork chop พริกไทยดำ ของหนูเป็นสเต็กหมูพริกไทยดำ
อ๋อสเต็กหมูพริกไทยดำชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า
การถ่ายภาพ คือการถ่ายภาพอะไรก็ได้ที่เราอยากจะถ่าย แต่ต้องไม่ลืมที่จะสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เหมือนกับการเดินทาง มีคนบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปถึงจุดหมายอย่างเดียว